วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีที่ไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด บางทีมันอยู่แค่ปลายนิ้วเราเอง วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่กำลังเปลี่ยนชีวิตเราแบบเงียบๆแต่ลึกมาก ตั้งแต่การเรียนออนไลน์ฟรีของมข ไปจนถึงงานวิจัยระดับโลกจากมหิดล ไทยส่งอุปกรณ์ไปดวงจันทร์ และแม้แต่กฎหมายควบคุม AI ฉบับแรกของโลก
เออ แล้วก็ไม่ลืมเรื่องที่หลายคนอาจมองข้าม ภัยไซเบอร์ที่ไม่รอให้เราพร้อม หรือโลหะใหม่ที่อาจเปลี่ยนโลกอุปกรณ์ทั้งใบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องอนาคตไกลตัวอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้จริง ๆ ครับ
เริ่มเบาๆก่อนด้วยข่าวที่เหมาะกับทุกคนจริง ๆ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดคอร์สออนไลน์ สอนใช้ Canva แบบฟรี ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปแปลกๆ หรือจ่ายเงิน แค่ใช้อีเมล หรือเชื่อมกับไทย ID ก็เข้าเรียนได้เลย คอร์สนี้แบ่งออกเป็น 6 บท แต่ละบทเน้นจริงจังมาก ตั้งแต่พื้นฐานสุดๆ ว่า Canva คืออะไร ทำไมมันถึงใช้งานง่ายกว่าเครื่องมืออื่นๆ จนถึงเทคนิคขั้นสูง เช่นการออกแบบแบนเนอร์สวยๆ ภายใน 3 นาที หรือการสร้างอินโฟกราฟิกที่สื่อสารได้ชัดเจน โดยไม่ต้องพูดเยอะ แถมยังมีบทเรียนการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆด้วย Canva เองเลยนะครับ ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมหนักๆ อีกต่อไป ที่สำคัญคือเขาไม่ได้สอนแค่ทำแต่สอนคิดด้วย ว่าจะวางกลยุทธ์สื่อให้ถึงกลุ่มเป้าหมายยังไง ให้คนหยุดเลื่อนหน้าจอและมองภาพเราจริง ๆ
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากคอร์สนี้ ไม่ใช่แค่ความง่ายของ Canva แต่คือการที่มหาวิทยาลัยไทย เริ่มมองเห็นว่า ทักษะการสื่อสารไม่ใช่ของสำหรับนักออกแบบเท่านั้นอีกต่อไป แต่มันคือทักษะพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะเป็นครูที่อยากทำสื่อประกอบการสอน นักศึกษาที่ต้องนำเสนอโครงงาน หรือแม้แต่เจ้าของร้านเล็ก ๆ ที่อยากโปรโมทสินค้าผ่านโซเชียล คอร์สนี้ลดช่องว่างระหว่างความรู้กับการใช้งานจริงได้จริงๆ พราคลิกตรงนี้ แต่สอนว่าทำไมต้องคลิกตรงนี้ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดเชิงออกแบบ ที่ใครๆก็ฝึกได้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ต้องเกิดมาพร้อม
ต่อมาเป็นข่าวที่น่าทึ่งมากจากมหิดล พวกเขาพัฒนาชุดตรวจไข้ดินแบบ ATK ที่ให้ผลเร็ว แม่นยำเกิน 95%แล้วครับ ลองนึกภาพดูนะครับ แทนที่เราจะต้องเสียเวลาหลายวันไปหาหมอ ตรวจเลือด รอผลแลบ ตอนนี้เราอาจหยิบชุดตรวจออกมา ป้ายป้าย แล้วรู้ผลในไม่กี่นาที เหมือนตอนตรวจโควิดเลย แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่แค่การเอาเทคโนโลยีเดิมมาปรับใช้ แต่เป็นการพัฒนาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่การออกแบบสารเคมีเฉพาะที่จับกับแอนติเจนของเชื้อไข้ดินได้แม่นยำ จนถึงระบบการอ่านผลที่ลดความคลาดเคลื่อนจากสายตาคน แถมมีเวอร์ชั่นที่ใช้งานได้กับแอปมือถือ เพื่อให้ผลลัพธ์แปลงเป็นรายงานที่ส่งต่อแพทย์ได้ทันที ที่สำคัญคือ เขาทำให้มันใช้งานง่ายจริง ๆ ไม่ต้องมีความรู้ทางการแพทย์ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมราคาแพง
ผลกระทบของชุดตรวจแบบนี้มันลึกกว่าแค่ความสะดวกครับ เพราะไข้เดนเป็นโรคที่มักถูกวินิจฉัยผิด หรือช้าเกินไป โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ขาดแคลนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เมื่อชุดตรวจแม่นยำแบบนี้กระจายออกไป มันอาจเปลี่ยนวิธีดูแลสุขภาพของคนไทยทั้งประเทศ จากรอให้ป่วยหนักแล้วค่อยไปหาหมอ เป็นตรวจเอง รู้เร็ว รักษาทันเวลา ซึ่งไม่เพียงลดอัตราการเสียชีวิต แต่ยังลดภาระต่อระบบสาธารณสุขในระยะยาวด้วย ข่าวนี้ฟังแล้วอาจดูแห้งๆ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการพลิกตำราฟิสิกส์เลยนะครับ วิศวกรจาก UCLA ค้นพบโลหะชนิดใหม่ที่นำความร้อนได้ดีกว่าทองแดงถึง 3 เท่า ซึ่งเราเคยเชื่อกันมาตลอดว่าทองแดงและเงิน คือจุดสูงสุดของประสิทธิภาพการนำความร้อน แต่ตอนนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ายังมีพรมแดนใหม่รอเราอยู่ โลหะตัวนี้ไม่ได้แค่ดีกว่า แต่มันถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีทั้งในอุณหภูมิห้อง และอุณหภูมิสูงมาก ซึ่งหมายความว่ามันสามารถนำไปใช้ได้จริงในชิปคอมพิวเตอร์ ระบบระบายความร้อนของศูนย์ข้อมูล หรือแม้แต่เครื่องยนต์ไฟฟ้าในรถยนต์รุ่นใหม่ ที่สำคัญคือกระบวนการผลิตมันไม่ซับซ้อนเกินไป ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่หาไม่ได้ ทั่วโลก
สิ่งที่โลหะตัวนี้จะเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพของอุปกรณ์เท่านั้น แต่คือแนวคิดเรื่องขีดจำกัดทางกายภาพที่เราเคยยอมรับกันมาตลอด ถ้าโลหะนี้สามารถผลิตในเชิงพาณิชย์ได้จริง มันอาจทำให้ชิปประมวลผลรุ่นหน้า ไม่จำเป็นต้องลดความเร็วเพราะร้อนเกินไปอีกต่อไป หรือแม้แต่แบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟน อาจมีอายุการใช้งานนานขึ้น เพราะความร้อนถูกจัดการได้ดีกว่าเดิม นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เห็นผลทันที แต่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในทุกสิ่งรอบตัวเรา โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว
ข่าวนี้ผมฟังแล้วรู้สึกภูมิใจมากจริง ๆ ไทยกำลังส่งอุปกรณ์วิจัยขึ้นดวงจันทร์จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่โครงการวิจัยในห้องแลบ แต่คืออุปกรณ์ที่ออกแบบและผลิตโดยทีมวิศวกรไทยทั้งหมด ติดตั้งบนยานฉางเอ๋อ 7 ของจีน ชื่ออุปกรณ์ว่า CE7 Match หน้าที่หลักคือการตรวจวัดสภาพอวกาศรอบดวงจันทร์ โดยเฉพาะอนุภาคพลังงานสูง ที่อาจส่งผลต่อระบบดาวเทียม หรือแม้แต่โครงข่ายไฟฟ้าบนโลก โครงสร้างมันน่าทึ่งมาก ใช้ซิลิคอน detector 7 ชั้น แยกเป็น 3 ส่วน ส่วนบนตรวจจับอิเล็กตรอนจากอวกาศ ส่วนกลางประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ และส่วนล่างหันลงพื้นผิวดวงจันทร์ เพื่อวิเคราะห์ไอออนที่ลอยขึ้นมาจากพื้นผิว ที่สำคัญคือทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบให้ทนต่อสภาพอวกาศสุดโหด ทั้งรังสี ความเย็นจัด และแรงสั่นสะเทือนขณะปล่อย
การที่ไทยสามารถส่งอุปกรณ์ขึ้นดวงจันทร์ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียงหรือความภูมิใจเท่านั้น แต่มันคือการวางรากฐานของอุตสาหกรรมอวกาศไทยอย่างแท้จริง เพราะทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบ วิเคราะห์โครงสร้าง การพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุม ไปจนถึงการทดสอบความทนทาน ล้วนเป็นทักษะที่สามารถถ่ายทอดไปยังอุตสาหกรรมอื่นได้ เช่น ยานยนต์ไฟฟ้า ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ หรือแม้แต่เทคโนโลยีการแพทย์ที่ต้องการความแม่นยำสูง นี่คือการลงทุนในความสามารถ ไม่ใช่แค่ในผลงาน
มาถึงข่าวที่อาจเปลี่ยนเกมทั้งโลก เกาหลีใต้กลายเป็นประเทศแรกของโลกที่บังคับใช้กฎหมาย AI พื้นฐานอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ กฎหมายนี้ไม่ได้แค่แนะนำ แต่กำหนดให้บริษัทต้องจัดประเภท AI ตามระดับความเสี่ยง เช่น การพิจารณาสินเชื่อ หรือการวินิจฉัยโรค ต้องถูกจัดเป็น AI ความเสี่ยงสูง ซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และแจ้งผู้ใช้ให้รู้อย่างชัดเจนว่า คุณกำลังโต้ตอบกับ AI ไม่ใช่คนจริง นอกจากนี้ยังบังคับให้ใส่ลายน้ำในเนื้อหาที่สร้างโดย AI ทั้งภาพ วิดีโอ และข้อความ เพื่อป้องกัน Deepfake และข่าวปลอม ที่น่าสนใจคือ กฎหมายนี้มีบทลงโทษจริงจังมาก ปรับสูงสุดถึง 30 ล้านวอน หรือประมาณ 800,000 บาท แถมบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Google หรือ OpenAI ต้องมีตัวแทนในเกาหลีใต้เพื่อดูแลเรื่องนี้โดยตรง
กฎหมายนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเกาหลีใต้เท่านั้น แต่มันคือสัญญาณแรกที่บอกว่าโลกกำลังจะเข้าสู่ยุคที่ AI ไม่สามารถเติบโตแบบไร้กฎเกณฑ์อีกต่อไป ความเสี่ยงที่เราเคยมองเป็นเรื่องไกลตัว เช่น การตัดสินใจผิดพลาดของ AI ในการให้สินเชื่อ หรือการปลอมภาพเพื่อทำลายชื่อเสียง กำลังถูกจัดให้อยู่ในกรอบกฎหมายอย่างจริงจัง ซึ่งอาจทำให้บริษัทไทยที่พัฒนา AI ต้องเริ่มคิดล่วงหน้าว่า ระบบของเราจะผ่านมาตรฐานระดับโลกได้ไหม ไม่ใช่แค่มันทำงานได้ดีหรือเปล่า
เออ ข่าวนี้ฟังแล้วต้องสะดุ้ง Ivanti ประกาศเตือนช่องโหว่ร้ายแรง 2 รายการบนระบบจัดการอุปกรณ์มือถือ EPMM ที่ถูกแฮกเกอร์ใช้โจมตีจริงแล้วแบบ Zero Day ซึ่งแปลว่าไม่มี patch ให้ติดตั้งก่อนที่จะมีคนรู้ว่ามันมีอยู่จริง ทั้ง 2 ช่องโหว่มีคะแนนความรุนแรงระดับ Critical ถึง 9.8 จาก 10 หมายความว่าผู้โจมตีสามารถรันคำสั่งใดๆ บนระบบได้ โดยไม่ต้องล็อกอินเลย ไม่ต้องมีรหัสผ่าน ไม่ต้องมีสิทธิพิเศษ แค่เข้าถึงระบบได้ก็เหมือนได้กุญแจทั้งหมดขององค์กร ข้อมูลที่รั่วไหลอาจรวมถึงชื่อผู้ดูแลระบบ รายชื่อพนักงาน อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ ข้อมูลอุปกรณ์ที่จัดการอยู่ต่างๆ และที่น่ากังวลคือ Ivanti ระบุว่ามีการโจมตีจริงแล้วในลูกค้าจำนวนจำกัด แต่ยังไม่สามารถระบุรูปแบบการโจมตีที่ชัดเจนได้ จึงยากที่จะตรวจจับ
สิ่งที่ข่าวนี้สะท้อนคือ ความปลอดภัยไซเบอร์ไม่ใช่แค่เรื่องของ firewall หรือรหัสผ่านที่แข็งแรงอีกต่อไป แต่คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงที่ไม่รู้จักที่ซ่อนอยู่ในซอฟต์แวร์ที่เราใช้ทุกวัน ช่องโหว่แบบ Zero Day แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ระบบระดับองค์กรที่ดูมั่นคง ก็อาจมีรอยรั่วที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน ซึ่งหมายความว่าการป้องกันต้องเปลี่ยนจากเชื่อแล้วค่อยตรวจสอบ เป็นสงสัยก่อนแล้วค่อยยืนยันทุกครั้งที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์ หรือเชื่อมต่อกับระบบใหม่
ข่าวนี้ฟังแล้วขนลุกจริง ๆ อาชญากรเริ่มใช้ Deepfake โจมตีระบบสแกนใบหน้าของธนาคารแล้วครับ ลองนึกภาพดูนะครับ คุณกำลังจะโอนเงินผ่านแอป แล้วระบบเด้งขึ้นมาให้สแกนหน้า แต่แทนที่จะเป็นคุณจริง ๆ ที่อยู่หน้ากล้อง อาจเป็นวิดีโอ Deepfake ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างละเอียด จนระบบไม่สามารถแยกออกได้ว่าเป็นของจริงหรือปลอม
ตอนนี้มีรายงานว่ามีการโจมตีแบบนี้แล้วในหลายประเทศ ทั้งในเอเชียและยุโรป โดยมีเป้าหมายหลักคือการโอนเงินจำนวนมากผ่านระบบชำระเงินแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่สามารถยกเลิกได้ทันที ที่น่าตกใจคือ บางระบบยังใช้เทคโนโลยีสแกนใบหน้ารุ่นเก่า ที่เน้นแค่รูปร่างหน้าตา โดยไม่ตรวจสอบความลึกของภาพ หรือการเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติของผิวหนังทำให้ Deepfake ที่ดีพอสามารถหลอกมันได้ง่ายมาก
ปัญหาที่ลึกกว่าการโอนเงินผิดพลาดคือ ความเชื่อมั่นในระบบรักษาความปลอดภัยแบบชีวภาพทั้งหมด ไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่รวมถึงลายนิ้วมือ เสียง และแม้แต่การกระพริบตา ถ้า Deepfake สามารถหลอกได้คำถามคือ เราจะเชื่ออะไรได้อีก คำตอบอาจไม่ใช่การหาเทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่คือการเปลี่ยนแนวทางทั้งหมด จากการพึ่งพาสิ่งเดียว เป็นการตรวจสอบแบบหลายชั้น ที่ผสมผสานระหว่างพฤติกรรม การตั้งค่าความปลอดภัยส่วนบุคคล และการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ที่ผู้ใช้สามารถยืนยันได้ทันที
ข่าวนี้คงไม่ต้องแปลกใจมากนัก Apple ทำสถิติใหม่ในไตรมาสที่ผ่านมา รายได้รวม 143,756 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 16%จากปีก่อน แต่ที่น่าทึ่งคือยอดขาย iPhone เพิ่มขึ้นถึง 23%เป็น 85,269 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทิมคุกบอกเองว่า นี่คือไตรมาสที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท ทั้งในแง่รายได้และกำไรสุทธิที่แตะ 42,097 ล้านดอลลาร์ ที่น่าสนใจคือ iPhone ไม่ได้ขายดีแค่ในตลาดสหรัฐหรือยุโรป แต่ในจีนยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 38%ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่เคยมีมา แถมยังมีข่าวว่า Apple ซื้อกิจการ Q.AI สตาร์ทอัพอิสราเอลที่พัฒนาเทคโนโลยี อ่านปาก และเดาคำจากสีหน้าด้วย มูลค่าราว 1,600 ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นก้าวแรกของ iPhone รุ่นหน้าที่เข้าใจเราได้ลึกกว่าการแตะหน้าจอหรือพูดสั่งงาน
สิ่งที่ Apple กำลังทำไม่ใช่แค่การขายสมาร์ทโฟนให้มากขึ้น แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีให้ลึกขึ้นเรื่อยๆ จากการสั่งงานเป็นการสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขยอดขายที่น่าทึ่ง คือการลงทุนมหาศาลในเทคโนโลยีที่เข้าใจมนุษย์มากกว่าที่เราคิด ซึ่งอาจทำให้ขอบเขตของสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพื่อใช้เทคโนโลยี แคบลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายอาจเหลือแค่การเป็นตัวเองก็พอ
ถ้าพูดถึงการแข่งขัน AI ต้องพูดถึง Google ด้วยครับ ล่าสุดเขาขยายแพ็กเกจ Google AI Plus ไปยังผู้ใช้ทั่วโลกแล้ว รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วย ราคาอยู่ที่ 8 ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งเท่ากับ ChatGPT Go ของ OpenAI แต่ Google แถมพื้นที่เก็บข้อมูล 200 กิกะไบต์และใช้ร่วมกับครอบครัวได้อีก 5 คน ที่น่าสนใจคือ Google ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าง Android Theft Protection ที่ป้องกันการขโมยมือถือได้ดีขึ้น เช่น ล็อกหน้าจอทันทีถ้าสแกนผิดและทำหรือบังคับให้ใช้การยืนยันตัวตนด้วยข้อมูลชีวภาพ กับแอปธนาคารโดยเฉพาะ แถมยังเพิ่ม Gemini เข้าไปใน Google Maps สำหรับการนำทางแบบเดินเท้าและจักรยานด้วย ซึ่งหมายความว่าเราสามารถถามเส้นทางหรือสั่งงานอื่น ๆ ได้ โดยไม่ต้องมองหน้าจอเลย
สิ่งที่ Google กำลังทำคือการเปลี่ยน AI จากเครื่องมือพิเศษ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างแนบเนียน ไม่ใช่แค่เปิดแอปแล้วคุยกับ AI แต่คือการที่ AI อยู่ในทุกสิ่งที่เราใช้ทุกวัน ตั้งแต่แผนที่ระบบป้องกันการขโมย ไปจนถึงการจัดการข้อมูลส่วนตัว นี่คือการแข่งขันที่ไม่ใช่เรื่องของความฉลาดเท่านั้น แต่คือเรื่องของความลึกของการผสาน ว่าใครจะทำให้ AI กลายเป็นสิ่งที่เราไม่รู้สึกว่ามันอยู่ข้างนอก แต่รู้สึกว่ามันอยู่ข้างในชีวิตเราจริง ๆ
มาปิดท้ายด้วยข่าวที่หลายคนอาจมองข้าม IBM รายงานผลประกอบการปี 2025 ที่โตแข็งแกร่งมาก รายได้รวม 67,500 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 8%จากปีก่อน แต่ที่น่าทึ่งคือยอดขายเมนเฟรมรุ่น Z17 ทำสถิติสูงสุดในรอบ 20 ปี ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าเมนเฟรมคือเทคโนโลยีโบราณ แต่จริงๆ แล้วมันคือหัวใจของระบบธนาคาร ประกันภัย และรัฐบาลทั่วโลก เพราะมันปลอดภัย น่าเชื่อถือ และจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ได้ดีกว่าคลาวด์หลายเท่าในบางกรณี ที่สำคัญคือ IBM ยังประกาศว่าธุรกิจ Gen AI ของพวกเขาตอนนี้มีมูลค่ารวมกว่า 12,500 ล้านดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าแม้แต่บริษัทที่ดูเหมือนจะเก่า ก็สามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผู้นำเทคโนโลยีใหม่ได้จริง ๆ
ข่าวนี้สอนเราว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการทิ้งสิ่งเก่าทั้งหมด แต่คือการอัปเกรดสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้แข็งแกร่งขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น และปลอดภัยขึ้น เมนเฟรมไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังกลายเป็นฐานรากที่รองรับ AI รุ่นใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับองค์กรไทย ที่อาจคิดว่าต้องทิ้งระบบเก่าทั้งหมดเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว บางครั้งการพัฒนาสิ่งที่มีอาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการสร้างสิ่งใหม่เสียอีก
เอาละครับ วันนี้เราผ่านเรื่องราวที่หลากหลายมาก จากการเรียนฟรีของมข ไปจนถึงการส่งอุปกรณ์ขึ้นดวงจันทร์ของไทย จากกฎหมาย AI ฉบับแรกของโลก ไปจนถึงภัยคุกคามไซเบอร์ที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด
สิ่งที่น่าคิดคือ ทุกเรื่องที่เราพูดถึงวันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องแลบหรือห้องประชุมระดับโลกเท่านั้น แต่มันกำลังไหลเข้ามาในชีวิตเราทีละน้อย ทั้งในรูปแบบของแอปที่เราใช้ทุกวัน หรือแม้แต่ความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว ที่เราอาจไม่เคยคิดว่ามันสำคัญขนาดนั้น ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ควรจะกระจายออกไปให้กว้างที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ ด้วยความรู้สึกว่า อนาคตไม่ได้รอให้เราไปถึง มันกำลังถูกสร้างขึ้นทุกวัน โดยเราทุกคนครับ